อาบน้ำสางขนแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นขนหูให้กับน้องคุมอนเสร็จแล้วนะครับ ต้องหมั่นแปรงขนให้น้องนะ เพราะว่าไซบีเรียนจะมีขนหนาหลายชั้น แล้วก็จะผลัดขนบ่อยนะครับ ก็จะมีขนหลุดร่วง แต่ว่าอ่ามันก็จะฟุ้งกระจายเต็มบ้านนะถ้าเกิดเราแปรงให้แล้วอ่ะมันก็จะเก็บเอาขนที่กำลังจะหลุดร่วงไว้นะครับ ไม่งั้นมันจะฟุ้งกระจายเต็มบ้านเรานะ เต็มที่นอนเต็มเบาะรถนะครับ อันนี้นะฮะเป็นขนที่ตายแล้วนะ แต่เรา แต่มันยังไม่หลุดร่วงออกมาจากตัวนะครับ ควรจะแปรงขนให้น้องอย่างทั่วถึงอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับ
น้องหมามาอาบน้ำสางขนนะคะ แต่งขนแล้วก็ เช็ดหูนะคะ อะไรแบบนี้นะคะ
อันนี้นะขนเท้าถ้าเราไม่ตัดออกมันจะเก็บสะสมความอับชื้นไว้นะครับ มันจะเกิดกลิ่น แล้วก็เกิดเป็นผื่นแดงผื่นคันที่ฝ่าเท้าได้นะครับ เราก็จะตัดแต่งตรงอุ้งเท้าให้น้องด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี่นะครับบริเวณจุจูของน้องนะครับวันนี้เราก็จะแต่งขนท้องให้ด้วยขนก้นด้วยนะ อันนี้นะครับ เวลาที่น้องอึมันจะได้ไม่ติดก้นนะครับ แล้วก็ขนหูด้วยนะตัวนี้ นี่นะครับ จะแต่งขนหูให้ด้วย มันจะได้ไม่เก็บสะสมความอับชื้นนะครับ แล้วก็เราจะได้ดูแลง่าย มันจะได้ไม่มีกลิ่นอับ แล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายด้วยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะตัดแต่งให้หมดเลยนะเดี๋ยวไปดูกันว่าสางขนตัดแต่งขนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ พี่ช่างสางขนแล้วก็ตัดแต่งขนเท้าให้แล้วนะครับ อันนี้เห็นไหม ขนเท้าน้องตรงบริเวณที่นี่ครับให้ดู ขนเท้าที่มันรกรุงรังออกมาเราก็จะแต่งให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ฝ่าเท้าอันนี้ เห็นไหมครับพี่ช่างแต่งขนเท้าให้แล้ว เพื่อที่จะให้น้องไม่ลื่นนะครับ เวลาที่น้องเดินปุ่มเท้าจะได้สัมผัสกับพื้น แล้วก็ตรงเนี้ย ถ้ามีขนเยอะๆมันจะเก็บความอับชื้นไว้ มันจะเกิดผื่นแดงผื่นคันที่ฝ่าเท้าของน้องนะครับ แล้วก็เกิดกลิ่นอับได้นะ พี่ช่างก็จะตัดแต่งออกให้ ตรงหู อันนี้นะครับ พี่ช่าง ตัดแต่งขนหูให้แล้ว จะได้ไม่มีขน <laughs> เดี๋ยวนิดนึงลูกเพราะว่านี่นะ มันจะได้ไม่มีขนหูมาบดบังนะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นความอับชื้นนะครับ แล้วก็จะได้รักษาความสะอาดได้ง่ายขึ้นด้วยครับ อ่า ตรงที่สูน้องนี่นะครับ พี่ช่างตัดแต่งให้แล้วใจเย็นลูก นี่นะครับ มันจะได้ไม่เก็บสะสมความอับชื้นเวลาที่น้องฉี่นะ เดี๋ยวจะพาน้องไปอาบน้ำแล้วก็ขนก้น นิดนึงลูก นี่นะครับขนก้น เดี๋ยวเราจะรักษาความสะอาดให้นะครับ อาบน้ำแล้วก็รักษาความสะอาดให้สางขนอีกทีนึง โอเคครับ เดี๋ยวจะพาน้องไปอาบน้ำครับ
อันนี้เรากำลังอาบน้ำและกำลังเป่าขนให้น้องหมานะ หลังจากที่พี่ช่างสางขนให้นะคะ ตัดเท้าตัดอะไรอย่างนี้ให้นะคะ ก็อาบน้ำสางขนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกที
อาบน้ำตัดขนนะครับ ดูแลสางขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม นะครับ ควรจะหมั่นแปรงขนให้น้องอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เพื่อลดปัญหาเรื่องขนพันกันขนหลุดร่วงนะครับ แล้วก็เราแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นให้น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รวมทั้งขนหูแล้วก็เช็ดทำความสะอาดช่องหูให้เรียบร้อยแล้วครับ ใช้บริการติดต่อได้นะครับ อาบน้ำตัดขนกับจัดเข็มหมัดร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับ รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วย อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ ขอบคุณครับ